นิยายเสียงเรื่อง ภารกิจลิขิตดวงใจ แต่งโดย กอใจ บทที่2 ตอน รักแรกพบ แทนคุณขับรถพารัดเกล้ากลับมาบ้านโดยไม่พูดจาอะไรสักคำ เมื่อถึงห้องนอนเขาก็เข้าห้องน้ำชำระร่างกายเสร็จแล้วก็มาลงนอนที่โซฟาข้างหน้าต่างซึ่งอยู่ไม่ห่างจากเตียงใหญ่นัก ไม่สนใจรัดเกล้าที่เฝ้ามองดูเขาเงียบๆอยู่บนเตียง ตอนนี้ในสมองของเขามีแต่ความรู้สึกผิดที่ทำให้ผู้หญิงที่เขารักต้องฆ่าตัวตาย ยังจำวันแรกที่พบเธอได้ดี วันที่เขาช่วยเธอจากการโดนรถของจอมพลเฉี่ยวล้มลง เขาเห็นจอมพลใส่เสื้อสีแดงแป๊ดขับรถออกมาจากบ้านอย่างรวดเร็ว และดูเหมือนตั้งใจจะเฉี่ยวชนผู้หญิงที่เดินอยู่ริมถนนในซอย จนเธอต้องวิ่งหลบ แต่ก็เสียหลักหกล้ม เขาซึ่งขับรถสวนทางมา เห็นว่าจอมพลไม่ลงไปดูเธอเลยสักนิด แถมยังเร่งเครื่องขับออกไปฉิว จึงจอดรถและลงไปดูแทน เป็นอะไรมากไหมครับ อย่าเพิ่งขยับเร็วนะครับ เพราะถ้ากระดูกหักมันจะยิ่งไปกันใหญ่ เขาจับข้อเท้าของหญิงสาว ลองคลำเบาๆ เพื่อดูอาการเบื้องต้นว่ากระดูกหักหรือไม่ คุณเป็นหมอเหรอคะ เสียงหวานใสถามขึ้น ทำให้เขาต้องเงยหน้ามามอง แล้วจึงเห็นเป็นผู้หญิงผมม้า หน้าตาจิ้มลิ้ม ปากนิดจมูกหน่อย กำลังมองเขาอยู่ ดวงตากลมโตของเธอมันช่างดูสดใส ถึงกับทำให้หัวใจของชายหนุ่มเต้นผิดจังหวะเลยทีเดียว ใช่ครับ เขาตอบตะกุกตะกักเล็กน้อย เพราะยังอยู่ในภวังค์จากการที่ได้สบตาเธอ ขอบคุณนะคะคุณหมอ เธอพูดจบก็พยายามลุก แต่พอเอาเท้าขวายันพื้น เท่านั้นก็รู้สึกปวดแปลบขึ้นมาทันที จนต้องลงไปนั่งใหม่ ผมว่าข้อเท้าคงจะแพลง ให้ผมพาไปโรงพยาบาลดีกว่านะครับ โดยไม่ได้ฟังคำตอบ เขาก็ช้อนร่างบางนั้นขึ้น หญิงสาวตกใจแต่ก็กลัวหล่น จึงโอบคอเขาไว้แน่น ได้กลิ่นหอมจางๆ ไม่แน่ใจว่าจากน้ำหอมหรือ after shave ของเขากันแน่ แต่มันทำให้เธอเคลิ้มจนต้องเอนหัวไปซุกไว้ที่ไหล่กว้างเขาอย่างแนบเนียน จนเมื่อเขาพามานั่งที่ตอนหน้าของรถด้านข้างคนขับ เธอก็ยังอยู่ในท่าเดิม เจ็บมากเหรอครับจับไว้แน่นเชียวเขาถามอ่อนโยน ค่ะเจ็บค่ะเจ็บ เธอรีบตอบแก้เก้อไปกลัวเขารู้ว่าแอบเคลิ้มแทนคุณพายิปซีมาโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดและนั่งรอเธอพบหมอกระทั่งเธอทำแผลและรับยาเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็อาสาขับรถไปส่งเธอที่บ้าน ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวยิปซีขึ้นรถเมล์กลับเองก็ได้ ทีแรกเธอจะบอกว่าจะเรียกแท็กซี่กลับเองแต่มันฟังดูไม่น่าสงสารเท่ากับพูดว่านั่งรถเมล์กลับ ข้อเท้าขวาโดนใส่เฝือกอ่อนไว้อย่างนี้ถ้าต้องขึ้นรถเมล์ก็ลำบากแน่ๆคิดแล้วก็ยิ้มกับตัวเองมั่นใจว่าเขาจะต้องยืนยันไปส่งให้ได้ ขึ้นรถเมล์ไม่ไหวหรอกครับผมไปส่งดีกว่า นั่นไงตามคาดยิปซีกระหยิ่มยิ้มย่องในใจส่วนหมอหนุ่มร่างสูงก็ค่อยๆพยุงเธอไปขึ้นรถระหว่างทางก็ถามไถ่ไปด้วย คุณไปทำอะไรในซอยนั้นครับบ้านอยู่ในซอยนั้นหรอ ไม่ใช่ค่ะแม่ยิปซีเป็นหมอดูไพ่ยิปซีไปดูไพ่ให้บ้านเศรษฐีในซอยนั้นทุก6 เดือนแต่วันนี้แม่ไม่สบายยิปซีเลยอาสาไปแทน บ้านเศรษฐีที่ว่าคือบ้านของ คุณอุทัยกับคุณรัตนาหรือเปล่าครับ ใช่เลยค่ะคุณหมอรู้จักด้วยเหรอคะเธอถามอย่างแปลกใจก่อนจะนึกได้ เออจริงสิบ้านคุณหมอคงอยู่ในซอยนั้นบ้านคุณอุทัยหลังใหญ่สุดของซอยใครๆก็คงต้องรู้จักนะคะ หมอหนุ่มแค่ยิ้มยิ้มไม่ใช่แค่รู้จักแต่เขาอาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นมาตั้งแต่อายุได้3 ขวบเลยล่ะ คุณอุทัยและคุณรัตนาเจ้าของบ้านรับเขาซึ่งเป็นเด็กกำพร้ามาเลี้ยงไว้เป็นลูกบุญธรรม อยู่บ้านนั้นจนเรียนจบปริญญาตรีก็สอบชิงทุนไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ เรียนจนจบปริญญาเอกนี่ก็เพิ่งจะกลับมาอยู่บ้านได้ไม่กี่วัน คุณหมอชื่ออะไรคะยิปซีชื่อยิปซีนะคะ คุยกันมาตั้งนานเธอเพิ่งนึกได้ว่ายังไม่ได้ถามชื่อ ชื่อแทนคุณครับเรียกว่าแทนก็ได้ ค่ะหมอแทนเป็นหมอเรียนยากไหมคะยิปซีเรียนครุศาสตร์แต่จบมาก็ไม่ได้เป็นครูหรอกค่ะเพราะที่บ้านเปิดเป็นสำนักดูไพ่ยิปซีมีลูกค้าเยอะก็เลยต้องคอยช่วยแม่ทำนายไพ่ให้ลูกค้านะคะ ดูไพ่ยิปซีเป็นด้วยเหรอครับ เป็นสิคะก็แหมเกิดมาแม่ก็ตั้งชื่อเล่นว่ายิปซีมีแม่เป็นหมอดูไพ่ก็เรียนรู้จากแม่มาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ แต่ผิดกับน้องสาวฝาแฝดของยิปซีนะคะเขาชื่อน้ำมนต์รายนั้นเขาไม่สนใจเรื่องดูไพ่หรอกค่ะแต่ชอบเอาของมงคลมาขายที่สำนักมากกว่าก็ได้กำไรดีนะคะ โอ้โหทำกันเป็นขบวนการเลยนะครับ ว้ายหมอแทนทำไมพูดเหมือนบ้านยิปซีเป็นนักต้มตุ๋นล่ะคะ แม่หมอพรแม่ของยิปซีไม่ได้ดูมั่วๆนะคะเขามีใบประกาศด้วยเป็นศิษย์มีครูนะคะ ตัวยิปซีเองก็ได้ใบประกาศเหมือนกันส่วนน้ำมนต์เขาก็หาของดีของมีมงคลจริงๆมาขายไม่มีหลอกลวงลูกค้าแน่นอนค่ะ ครับครับผมพูดเล่นนะครับฮ่าฮ่าฮ่าเขาหัวเราะกับการพยายามอธิบายของเธอ ว่าแต่ว่าเป็นฝาแฝดกันทำไมชื่อไม่เห็นคล้องกันเลยล่ะครับไม่เหมือนฝาแฝดคู่อื่นๆยิปซีก็เคยถามแม่ค่ะแม่บอกว่าก็ไม่มีใครตั้งกฎให้ฝาแฝดต้องชื่อคล้องกันนี่ แต่ชื่อของเราสองคนมีที่มาที่ไปนะคะ คือพ่อกับแม่ตกลงกันว่าตั้งชื่อลูกกันคนละคนแม่ตั้งชื่อให้ยิปซีว่ายิปซีเพราะแม่เป็นหมอดูไพ่ยิปซีค่ะ ส่วนพ่อทีแรกตั้งชื่อให้น้ำมนต์ว่าน้ำจันแปลว่าเหล้าเพราะพ่อชอบกินเหล้าแต่แม่ไม่ยอมก็เลยเปลี่ยนมาเป็นน้ำมนต์ให้ค่ะ ครอบครัวคุณนี่สนุกดีนะครับผมชักอยากเจอพ่อแม่คุณแล้วสิเขาหัวเราะอารมณ์ดี แหมหมอแทนพูดเหมือนครอบครัวยิปซีเป็นคณะตลกเลยนะคะตอนนี้ครอบครัวยิปซีเหลือแค่3คนแล้วล่ะค่ะเพราะพ่อเสียไปแล้ว โอ้ผมขอโทษด้วยนะครับ ไม่เป็นไรค่ะ พูดถึงการเป็นหมอว่าไปแล้วยิปซีก็เป็นหมอเหมือนกันนะคะอย่างคุณเป็นหมอรักษาร่างกายส่วนยิปซีก็เป็นหมอรักษาจิตใจ คนส่วนใหญ่ที่มาดูหมอก็มักจะมีเรื่องเจ็บปวดทางใจมาปรับทุกข์มาถามถึงวิธีแก้ปัญหาหรือไม่ก็มาถามเพื่อความสบายใจว่าชีวิตมันจะดีขึ้นไหม พวกเราคนทำนายก็ต้องให้กำลังใจกลับไปแม้ไพ่จะออกมาแย่มากแต่เราจะพูดแย่มากตามไพ่เขาไม่ได้ต้องหาวิธีพูดไม่ให้เขาเสียกำลังใจแต่ก็ต้องไม่โกหกต้องเตือนภัยเขาถ้าเห็นว่ามีไพ่ไม่ดีขึ้นในตำแหน่งอนาคตอันใกล้ หมอหนุ่มนั่งฟังหญิงสาวเจรจาไปตลอดทาง เธอเจ้ยแจ้วจนเขารู้สึกเอ็นดูฟังฟังไปก็เพลินดี เดาว่าเธอคงอายุห่างจากเขา 4-5 ปีได้จนเมื่อขับรถมาถึงบ้านเธอก็ยังชวนไปนั่งคุยต่อและเขาก็ยอมไปด้วยตามความเต็มใจ ความสดใสน่ารักของยิปซีทำให้แทนคุณอดใจไม่ให้คิดถึงไม่ได้ ไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนทำให้เขารู้สึกแบบนี้มาก่อนมั่นใจว่าเธอคงจะเป็นรักแรกพบของเขาเป็นแน่ เขาไปหาเธออีกในวันรุ่งขึ้นโดยอ้างว่ามาเยี่ยมดูอาการข้อเท้าที่แพลง เดินชมต้นไม้ดอกไม้ที่สวนเล็กๆหน้าบ้านเธอได้เพียงไม่นานก็เห็นเธอขโยกเขยกออกมาจึงรีบไปช่วยพยุง ขอบคุณค่ะขอโทษนะคะที่ต้องต้อนรับที่หน้าบ้านคือในบ้านมีลูกค้ามารอดูไพ่กับแม่อยู่หลายคนเกรงว่าจะไม่สะดวก ยิปซีกล่าวเมื่อหมอหนุ่มพยุงเธอมานั่งที่ชิงช้าไม้สีน้ำเงินซึ่งตั้งอยู่กลางสวนหน้าบ้านเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวน้ำมนต์คงเอาน้ำออกมาให้ค่ะ น้ำมนต์เป็นคนไปบอกเธอว่ามีผู้ชายหน้าตาดีมาหาบอกว่าเป็นหมอ เธอเดาได้ทันทีว่าต้องเป็นเขา จึงค่อยๆเดินกระเพกกระเพกออกมา และสั่งให้น้องสาวฝาแฝดไปเอาน้ำมารับแขกด้วย ผมไม่ได้ตั้งใจมารบกวนเลย แค่อยากจะมาเยี่ยมดูอาการนะครับ น้ำมนต์เดินออกมาพอดี ในมือถือถาดซึ่งวางแก้วที่มีน้ำเกือบเต็ม2ใบ ขอบใจน้ำมนต์ หมอแทนคะ เมื่อกี้คงได้เจอกันแล้ว แต่ขอแนะนำอย่างเป็นทางการนะคะ นี่น้ำมนต์น้องสาวฝาแฝดยิปซีเองค่ะ น้ำมนต์นี่หมอแทนที่เล่าให้ฟังเมื่อวานไง ที่ช่วยฉันไว้น่ะ น้ำมนต์ยกมือขึ้นไหว้ หมอหนุ่มรับไหว้ แล้วก็สังเกตเห็นว่าผู้หญิงสองคนนี้ถึงแม้จะมีใบหน้าที่คล้ายกันจนเกือบเหมือน แต่มีสิ่งหนึ่งที่แตกต่าง นั่นก็คือแววตา แฝดพี่มีแววตาเปล่งประกาย ซึ่งทำให้เขาประทับใจจนเอาไปนอนฝันถึง แต่แฝดน้องกลับมีแววตาเศร้าสร้อย ไม่ค่อยสดใส ถึงแม้เธอจะยิ้มอยู่ก็ตาม ตามสบายนะคะ ขอตัวไปดูลูกค้าก่อน มีคนสนใจจะซื้อกำไลหินมงคลพอดี น้ำมนต์ต้องรีบไปขายของ ไปเถอะไปเถอะ ขายให้ได้นะ ยิปซีพูดยิ้มยิ้ม โปรดติดตามตอนต่อไป หากคุณต้องการสนับสนุนกอใจ ให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป กรุณาอ่านรายละเอียดได้ที่ description ใต้คลิปค่ะ ขอบคุณค่ะ